ขยะมูลฝอยที่ดูไร้ประโยชน์และสร้างปัญหาต่อการดำเนินชีวิตและสภาพแวดล้อมของคนในชุมชน หากได้รับการจัดการและนำกลับมาใช้ใหม่อย่างเหมาะสม ก็จะเป็นการได้ประโยชน์ทั้งชุมชนและธรรมชาติด้วย องค์การบริหารส่วนตำบลท่ามะนาว อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ได้พิสูจน์แล้วว่า หลักการ 3R Reduce ใช้น้อย Reuse ใช้ซ้ำ และ Recycle นำกลับมาใช้ใหม่นั้น สามารถลดปริมาณของขยะมูลฝอย และสร้างมูลค่าเพิ่มให้ชุมชนได้จริง
สิ่งหนึ่งที่ตำบลท่ามะนาวมีมากก็คือฟาร์มสุกร ต่อมาเราได้พัฒนาร่วมกับทางฟาร์มนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาเรื่องของกลิ่นของมูลสุกร ก็เลยทำเป็นระบบแก๊สชีวภาพนะครับหมักแก๊สชีวภาพจากมูลสุกร เอาก๊าซนะครับจากฟาร์มสุกรส่งให้กับ เกษตรกรให้กับชาวบ้านได้ใช้ ปัจจุบันเราสามารถส่งจ่ายได้ครบทั้ง 8 หมู่บ้านนะครับจ่ายให้กับครัวเรือนได้ประมาณ 500 ครัวเรือน พอเราทำเป็นบ่อหมักระบบ CD Junior นะครับเรื่องของกลิ่นนี้จะหายไป 70-80% นอกจากนั้นนะครับมูลสุกรที่เหลือจากขบวนการผลิตแก๊ส เราเอามาตากนะครับที่ลานตากแล้วก็ส่งทำปุ๋ยนะครับซึ่งพื้นที่ของท่ามะนาวส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกษตรกรที่ทำอ้อยทำมันไปใช้เป็นปุ๋ยแล้วก็ลดต้นทุนการผลิตได้เยอะครับผมซึ่งเราได้สมัครเข้าโครงการลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจขององค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกนะครับพออบก.รับรองแล้วเนี่ยเราสามารถส่งขายได้นะครับเราได้ขายให้กับบริษัทรัฐวิสาหกิจแล้วก็ภาคเอกชนภาคต่างๆในประเทศไทยนะครับในราคาตันละ200 บาทส่วนที่เหลือทั้งหมดเราส่งขายให้กับทางเยอรมัน เยอรมันก็จะซื้ออยู่ประมาณตันละ8 เหรียญมูลค่าเงินไทยก็ประมาณ300 บาทเพราะฉะนั้นชุมชนเนี่ยนะครับได้ค่าแก๊สปีละ 200,000 บาท แต่จะได้รายได้จากการขายคาร์บอนเครดิตนะครับปีละประมาณล้านกว่าบาทนะครับซึ่งเป็นรายได้ที่ มากกว่ามูลค่าแก๊สนะครับแล้วก็เป็นสิ่งใหม่แล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถช่วยลดโลกร้อนได้เป็นอย่างดียิ่งด้วยนะครับ
นอกจากนี้ภายในชุมชนยังมีการร่วมกันพัฒนานวัตกรรมหรือกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นการต่อยอดมาเป็นเครื่องใช้ สิ่งประดิษฐ์ การแปรรูปวัสดุเหลือใช้ มาช่วยเพิ่มศักยภาพทางการเกษตร หรือ Smart Farming
ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่ของวิสาหกิจชุมชนเกษตรปลอดภัยตำบลท่ามะนาวค่ะ เป็นการรวมกลุ่มของเกษตรกรรายย่อยกว่า 50 คนนะคะ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นการเพาะปลูกแบบไม่ใช้สารเคมีค่ะ เป็นการรับรองพืชผักปลอดภัยค่ะ พืชผักที่หลังจากเก็บเกี่ยวที่ไม่ได้คุณภาพนะคะกลับมาทำเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยชีวภาพ ส่วนหนึ่งนำกลับมาเป็นสารปรับปรุงดินแล้วก็เป็นฮอร์โมนค่ะ ใช้รดในผักในแปลงของเราค่ะ ที่นี่นะคะเรามีการนำระบบรดน้ำอัตโนมัติเข้ามาช่วยในการบริหารจัดการแปลงของเกษตรกร สามารถทำให้เกษตรกรลดระยะเวลาการทำงานลงได้ค่ะพืชผักที่ได้นะคะก็จะสามารถนำไปขายให้กับผู้บริโภคในกลุ่มที่รักสุขภาพ แล้วก็บริโภคผักปลอดจากสารเคมีได้ค่ะ
และด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วนทำให้ปัญหาขยะมูลฝอยที่ดูไร้ค่า และสร้างปัญหาถูกแปรเปลี่ยนเป็นมูลค่า และยังสร้างความมั่นคง และปลอดภัย แก่ชุมชนและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน